สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สู้กุสุคนครับผม มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง กับวัน JO1 Official เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำในด้วยครับเด้อ ขอบพระคุณครับสำหรับ ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับผม คลิปนี้ก็มีเรื่องมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังคือเก่าครับ เรื่องของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ กับมื้อนี้นะครับ มื้อนี้วัน ที่แปดนะครับ แปดกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดช่วงบ่ายเนี่ยนะครับเนาะน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ไป ร้องเพลงที่ตลาดนัดไทยญี่ปุ่นนาริตะเนาะครับเนาะ โอ้ผู้คนก็มาหลายคือเก่าแล้วครับล้นหลามเลยคน ว่าแต่น้องอุ๋งอิ๋งไปมองไหนนะคนแตกวุ่นๆมาเลยแล้วมันว่าพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องก็ให้การต้อนรับให้ความอบอุ่นเนาะ อีหลาไป พออีหลาก่อนที่ไปอีหลาก็ท่องคาถาเจ้าของเด้อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งขอให้ได้มาไล่หลายๆเด้ออีหลาก็ว่าท่องคาถาของเจ้าของเองเลยมื้อนี้ ต้องใส่ปังแน่นอนครับ เพราะตามภาพที่ พ่อเอกแม่นุชถ่ายมากก็โอ้ บรรยากาศก็น่าสิ มีความสุขเนาะครับเนาะบรรยากาศอบอุ่นเนาะครับเนาะ ภาพที่พ่อเอกถ่ายมากกับคนนี่หลายเลย นะครับเนาะเวลาก็ร้องเพลงกันได้ เมื่อนี้ที่ตลาด นัดไทยญี่ปุ่นนะครับเนาะนาริตะ นะครับ พ่อแม่พี่น้องก็ ไปให้กำลังใจกัน เต็มตลาดเลยครับโอ้เห็นแล้วก็ดีใจคือเก่าครับนี่แหละน้องอุ๋งอิ๋ง ว่าสิไปร้องอยู่ไสคนก็หลายมั้งหั่นล่ะผมว่าแม่นบ่พี่น้อง นี่นะครับ มื้อนี้ก็ ไปร้องกันยานได้มาไล่หลายอยู่หรอกเพราะว่าท่องคาถาเจ้าของเด้มื้อนี้ ขอให้มันหมานมื้อนี้เพิ่นว่าก่อนไป ผมว่าคงสิได้ตามนั้นละครับ มาไล่พ่อแม่พี่น้องก็คงสิ ให้อีหลาดอยู่ดอกครับ คงสิบ่น้อยหน้า พ่อโจอยู่แล้วแหละเพราะว่า นะครับเนาะคลิปนี้ก็นี่แหละครับ มาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะ ว่าอีหลามันนี่ก็ไปร้องเพลงอยู่ตลาดไทยญี่ปุ่นนาริตะเนาะครับเนาะ เห็นภาพบรรยากาศรูปภาพที่พ่อเอก ถ่ายมานะบรรยากาศอบอุ่นแน่นอนผมว่า พี่น้องเนาะ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำในด้วยครับเด้อ ฝากช่องน้อยๆนี่จักช่องนึงครับผมฝาก เป็นกำลังใจให้น้ำแน่ครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับไว้พ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม